สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Tiger Attack Gamer นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ผมชื่ออะไรนะครับ ผมชื่อเสือนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ คือลูกบาศก์ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะ430เพชรเนาะ แต่ปัญหาคือว่า ผมได้รูเล็ตเพชรมา จับได้แค่100เพชรนะครับ แล้วก็รูเล็ตทองนะครับ ได้ เท่าไหร่วะ200,000นะครับ อ้าว นะครับ ผมได้มา200,000ก็คือไม่คุ้มอ่ะ ซื้อ130เพชรนะครับ จะได้ลงมาทั้งหมด เปลี่ยนจากทองเงินเพชรก็ได้แค่300เพชรนะครับ แล้วที่ว่าผมมาตัดตรงนี้นะ เพราะว่าที่ตอนนั้นนะครับ ผมตัดเอาไว้นะครับ แล้วไปหาอะไรกินนะครับนึงนะครับ กลับมาครับ แบตกระโดดครับ สงสัยแบตเสื่อมเนาะ แบตเหลือ40นะครับ กลายเป็น0แต่ว่าสมควรแล้วแหละ เพราะว่าผมเปิดพวกนี้ เปิดไฟเต็ม ข้อมูลมือถือค้างไว้ hotspot ค้างไว้นะครับ เพื่อนนั่นก็จะให้ผมเปิด hotspot ได้จังนะครับ ผมก็เลยต้องเปิดค้างไว้เลย แล้วลืมปิดไง ประมาณนี้คงเสียงพอมั้ง นั้นเดี๋ยวเราลงมาเล่นกัน นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะว่าไอ้ลูกเต๋าเนี่ยมันออกดีแค่ไหนนะครับ ด่านนี้ดีกว่า
มาเลยมาเลย
นะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกหมากนึงนะ เดี๋ยวสุ่มการ์ดก่อน เล่นไปเล่นไป นะครับ นี่แหละ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองเล่นดูจะเป็นยังไงนะครับ
มาเลยมาเลย
ลงมานี่นะครับ นอนพิงกระเป๋าตัวเองนะครับ เจ็บว่ะ โอ้ย โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
นะครับเจออะไร เย้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย นะครับ ไหนวะเลขไหน ไหน คอยเบิ้มนี่อยู่ไหน มันจะบินในสัตว์
Double 8
เอาไอ้ควายลองเอามีแล้วด้วย
ตาฉันแล้ว
ต้องลูกของลบหางวะ จะได้วะ 10ป่ะ
Double 10
โอเค แล้วผมต้องลงดับเบิล4เหรอ
ตาฉันแล้ว
โอเคได้อยู่
8
ไม่ได้วะ บินดิ บิน บิน บิน
เสี่ยงดวง
อ้าว เฮ้ย โอ้จะบอลพิเศษทำไมมันไม่ออก
9
เครียด
ตาฉันแล้ว
มาทำมันหัวร้อนนะครับ กดน้อยไปอีก
4
เขางงนะว่าผมจะยังไง
Double 2
เฮ้ยไม่เอาเว้ยลูกไม่ดีลูกเคนไอ้เคนนี่ไม่ลูกไม่ดีไม่ดีอย่านะ โอเค
6
อยู่เขายังพลาดอยู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
double 8ไหม เฮ้ยโอเค double 8
8
ตอนนี้โมออกบ่อยนะครับ เกดูตอนที่โมบ่อยเว้ย
ตาฉันแล้ว
ขอแค่กด double ต่อ
8
8ธรรมดาโอเคเพราะว่าเรากันหน้าเขาได้ไง ทีน่ะชิบหายเป็นไรอีกอะ
Double 12
มึงยังมึงถึงว่ะมันมาถึงว่ะครับ ชิบหายแล้วหัวแค่ลงพลาด
9
แม่นที่ใจมึงแม่น อีสัส
ตาฉันแล้ว Double 10
โอเค ตอนนี้ต้องการได้เป๊ะเลย
ตาฉันแล้วเทศกาล
3ไหม 3ว่ะกันเขาได้ครับผมมากันเขาเฉย
3 ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
โอเคไม่ ต้องใช้การป้องกัน
ยึดพื้นที่แล้ว
ครับผม บินไป เราจะเอาลายบนนะกันเนาะ
Double 12
เอาละพี่เกอย่าบินตามกูนะ
เสี่ยงดวง
ส้นตีน ดูดกูอีกนะ ดูดกูอีกนะ
ตาฉันแล้วพื้นที่ที่ต้องการเลย
เราจะไม่กันตรงนั้นนะครับเราต้องการตรงนี้
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
แต่ยังไงเขาก็ต้องมากันอยู่ดีอะ
ยึดพื้นที่แล้ว
แต่ว่าลงล่างเขาก็เดี๋ยวลงล่างถ้าว่าลงซาฟารีนะครับเดี๋ยวเขาก็ตามมาเป๊ะเชื่อดิ
ตาฉันแล้ว
นั่นก็ลงแม่นเกินพวกนี้จริง
6
ๆนะเอา6ลงดีกว่า เดี๋ยวมันกันนะได้กันไปเถอะครับแต่มันกัน6ได้นี่คือจบอ่ะ
Double 2
แม่นไอ้สัตว์แม่นนะลูกเต่านี้นะผมแนะนำผมมันไม่ใช้นะครับ
ที่ถูกยึดแล้ว
ใครเวลเยอะนะครับแบบ75นะครับผมไม่63อยู่นะครับ เยอะเยอะก็นี่ครับ
Double 6
ไอเดีย นี้เลยซื้อด้วยทองไปเลยนะครับเพราะมันหาง่าย แต่ปัญหาคือหายากนะครับ
สร้างเครื่องเล่น
มึงแม่นได้ไหม
Double 10
อ้าวโอเคได้บินด้วย
ตาฉันแล้ว5
นะครับผม2 4 6 8 6ลูกไก่ก็ได้นะครับ แต่อย่าให้มันลง
7
ผมกลัวละ
ตาฉันแล้ว
ชิบหายก็น้อยไปอีก โอเค4อยู่
Double 4 ใช้การป้องกันไม่นะ
ลองสองที่ลูกมองออกที่ลูก
ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้ว
หกนี่แหละหกนี่แหละหกนี่แหละ ยิดโก้
Double
โหติดด้วย
2 ใช้การป้องกันไม่นะ
เย็ดโดเย็ดโดแล้วก็มีปืนนะครับ
ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้ว
ผมมาลง4ลง7ดีกว่า ได้ไหม
9
บินทีบินไม่บิน
เสี่ยงดวง
บินไหม มาทำไมเนี่ย มึงนี่มันก็ออกได้ออกดีจริงๆเนาะไอ้สัตว์
Double 2 เจ๋งอะ
ไม่ได้ต้องตีเลยเหี้ยแต่ความสามารถมันนั่นนะ ของมันนะของเรานะ มันออกกับเป๊ะมากดิ
12
มันออกบ่อยมากอ่ะ BLH อ้าว
10
BLH เหรอ บอกว่า
ตาฉันแล้ว
ผมจะคอมพี่เบียร์ ชิบหายกูละกูต้องการ11ได้ใช่ไหม โอเคจับไม่อยู่
11
แล้วลงสองลงนั่นเหรอ
ใช้การป้องกันไม่นะ
ถ้าว่าผมลงสอง
พื้นที่แล้ว
ถ้าจะกลับมาลงสองได้แล้วลงสี่อ่ะ
7
มัน ขอได้แล้วกันนะ
ตาฉันแล้ว
อย่าโมเอ้ยอย่าเพิ่งบินนะลูกอย่าเพิ่งบินนะใจเย็นใจเย็น
2ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ผมขอล่างดีกว่า
ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้ว
ลงสี่ดับเบิลสี่ดีกว่า ได้ไหม
7
โอ้ย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
หมูเอ้ยหมูทำอะไรอยู่เนี่ย เข้าน้ำอยู่เหรอลูก
8
ไม่ออกไปโคเลยอ่ะ
ยอด พื้นที่ถูกยึดตาฉันแล้ว double 12
เอ้ยเอาล้างดีกว่าเอาล้างดีกว่า
เสี่ยงดวง
ขอกันล้างอยู่แล้วกัน นี้แล้วกันนะ
ตาฉันแล้วงานเทศกาล
เจ็บไหมเจ็บไหม
7
เอ้ยต่อไปลงสองขอเขาลงพลาดครับ ขอยายเขาลง11นะยายลง11นะครับ ลง10ธรรมดาก็ได้อะไรก็ได้จะลง11หรืออะไรก็ได้ มึงก็แม่นไปไหม
11 เจ๋งอะ
แม่นไปไหมครับ เฮ้ย
พื้นที่ถูกยึดแล้วตาฉันแล้วสร้างเครื่องเล่น
กดต้องสามันเหรอ กดดิ
6
หายแล้วมึงเอ้ยกดลืมกดสร้าง กดสร้างสามันอีกโอ้โหนรกมาก
Double 2
ชิบหายแล้วครับมึงแพ้แน่วะ มึงตีเลย เฮียมาก
Double 2
มึงแม่นอะไรล่ะ
เย้ พื้นที่ถูกยึดแล้ว
มึงบินต่อดี
8
มึงลงสองต่อดีเฮีย ทำกูเครียดนะครับ
ตาฉันแล้ว
มา กูลงทุนนะไม่เป็นไรครับไม่ได้หรอกเพชรเดี๋ยวคนจะเล่นเอาได้
Double 12
สอง ขอให้กันอยู่แล้วกัน
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เดี๋ยวตัวบินออกเดี๋ยวตัวบินออกกับพ่อนะลูก
ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้ว
กันไม่อยู่แล้วปะ แม่งเอ้ยแล้วกดผิดไปอีกนะครับกดอันนั้นไป
Double 12
ถ้าว่าเราจะรอเอารอชนะร่วมเหรอ
ตาฉันแล้ว
ตกไหม
5
โอ้เครียดเลย นี่ผมไปลงเท่าไหร่อ่ะ ขอเก็บเกมบังครับ ท่านผมเองครับ
ตาฉันแล้ว
ขอลงสองแล้วกันนะ จริงๆลูก
3
โอ้ ความเครียด
ใช้การป้องกันไม่นะ
บินบินอยู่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 
double สอง
มึงก็แม่นไปไหม ตีน
ที่ถูกยึดแล้ว
นะ มันลงอะไรก็ได้เอาดิ เนี่ยเฮีย
double สอง
ตรงนี้ให้แล้วกัน
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
เกือบชนะพ่อมึงดิ แล้วของมันออกดีมากครับต้องเล่นต่อครับทำผมหัวโล้นต้องเล่นต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
เล่นหน่อยเล่นหน่อยคลิปเขาไม่เกิน15 ทีมั้ง เออ คือถ้าหมวกอกหมวกกับสมิงมันออกดีกว่านี้นะก็คงโอเคแหละ นะมันออกแบบเป๊ะๆเลยอะ ฝั่งนั้นก็ออกได้ออกดีเนาะ มาละมาละมาละเวลาแล้วแอป โอ้ยมีทำอะไรเนี่ย โอเคนะครับ โอเคเป๊ะออกบ่อยๆนะพวกเนี่ยออกกันทุกลูกเลยอะ ต้องการมันออกกับเป๊ะๆนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้วันนี้สบายอยู่มั้ง ไม่สบายแล้ววะ คิดละมันก็มีแล้วนั่นไง ไหนทอยเบิ้ลมึง
double แปด
ทอยเบิ้ลนะเบิ้ล8 ซะด้วยลง10เท่านั้นลูก
ตาฉันแล้ว double แปด
ไปตามก็ทำไม ทำไมยังบอกไม่ออกอ่ะอะไรวะ
หก
มันลง6อีกต่างหากนะ ทำไมมึงมีลูกเต่านี้กันเลยจังวะ
ตาฉันแล้ว หก
ตามเขาด้วยนะ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
บินไหมไม่บินอีก ผมนี่เครียดเลย
สาม
กูคีมันแป๊กครับผมคิดว่าเขาคงต้องการลงอันนี้มั้ง
ตาฉันแล้ว
ต้องการลง9แต่ว่ากดมากๆแต่ได้น้อยนะครับ กดได้9ทำไมมึงได้นี่วะ ชิบหายแหละเขาจะเอาไอ้นี่แน่เลย
สอง
เขาจะเอาลายบอลแน่เลย
double สี่
นั่นไง เป๊ะนักดับเบิลโตสิครับ เอา
ห้า
มีวนกลับไปเอาด้วยนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห นี่นะครับ ปล่อยเบิ้ลเหรอ ปล่อยเบิ้ลแล้วกัน2 อ้าว
11
เฮ้ยผมจะเบิ้ลไปแล้วเหรอ ดูช่างของมันนะสัตว์2 4 6 8โอเค8 8ได้อยู่8ได้อยู่ เอาต่อไป8ดิไม่สร้างสามเมืองดิ
แปด
เอาสร้างไม่ดีกว่า
ตาฉันแล้ว
ใส่ลูกก็ได้ลูกจริงๆดับเบิลไหนก็ดีนะ
แปด ใช้การป้องกันไหม
10 ล้านเอาไปเถอะกูให้ บริจาค
ที่แล้ว
คือจากเจอคนนั้นแบบสร้างสามมืออะ ถ้าเจอนี่คือยังไงยังไงผมก็ชนะ
11
มาคุณเอาโล่กูนี่วะไอ้สัส
ตาฉันแล้ว
ชิบล่อแล้วว่ะ
หก
ชิบหายครับ นั่นไง
แปด
โอเค
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โอเคอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับมา
สวัสดีค่ะ
นะครับเล่นหมดตัวเลยอ่ะ หายหมดตัวแม่งเลย ตัดแม่งเข้าไป เดี๋ยวเจอพัดหน้ามึงนะครับตับหนึ่ง